ในวันที่หัตถ์พระเจ้าไม่ใช่ฟุตบอลแต่เป็นโคเคน ดิเอโก มาราโดน่าเคยใช้มือลูบหัวฟุตบอลแล้ว เรียกมันว่าพระเจ้าแต่วันหนึ่ง มือข้างเดิมกลับล้วงเข้าไปในถุงพลาสติกขาว และดูดมันเข้าร่างด้วยสายตาเดียวกับตอนยิงประตูใส่อังกฤษ สายตาของคนที่เชื่อว่าตัวเองไม่มีวันตาย ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ เขาหนีจากบาร์เซโลนามาสู่เนเปิล เมืองที่คนอิตาเลียนตอนเหนือดูแคลนว่าขยะใต้รองเท้า แต่นั่นคือเมืองที่ยกเขาขึ้นเป็นพระเจ้าเพียงแค่เขาสวมเสื้อหมายเลขสิบและสัมผัสลูกบอลครั้งแรก เขาพานาโปลีจากทีมเล็กสู่แชมป์กันโชเซเรียอาและยูฟ่าคัพ ด้วยเท้าข้างเดียวพร้อมกับหัวใจของคนทั้งเมืองที่ยอมถวายให้ แต่พระเจ้าคนนี้เสพโคเคนในบาร์ลับที่ปิดม่านแน่น ในห้องนอนที่มีเสียงเพลงเบาๆและสาวเปลือยในเงามืด ในกระจกหน้าเตียงที่มีเส้นสีขาวปาดเป็นทางดิเอโก้ไม่ใช่นักฟุตบอลอีกต่อไป เขากลายเป็นเทพเจ้าที่กำลังฆ่าตัวเองแบบช้าๆ โดยไม่มีใครหยุดได้ เขามาสายในการซ้อมหนีแถลงข่าวส่งผู้หญิงไปซื้อยา นอนกับคนที่ไม่ใช่ภรรยาดื่มกับเจ้าพ่อมาเฟีย หัวเราะเยาะตำรวจและยิงฟรีคิกจากระยะ สี่สิบ หลาแบบไม่มีฟิสิกส์บนโลก แฟนบอลยังเชียร์สโมสร ยังชนะเขายิ่งเชื่อว่า ไม่มีใครแต่พระเจ้าได้จนกระทั่งฟุตบอลโลก หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ เขาพาอาร์เจนตินาเขี่ยอิตาลีต่อกรอบในสนามเมืองเนเปิล บ้านของเขาเองแฟนบอลเริ่มหันหลัง ตำรวจเริ่มล้อมบ้านนักข่าว เริ่มปล่อยภาพหลุดและในที่สุด เขาถูกตรวจพบสารโคเคนในร่างกายถูกแบน สิบห้า เดือน และไล่ออกจากนาโปลี โดยไม่มีคำลาไม่มีแม้แต่เสียงปรบมือเขาหายตัวในเงามืดของบัวโนสไอเรสคลิปเขานอนในปาร์ตี้โคเคนหลุดออกมา เขาถูกหามส่งโรงพยาบาลถูกเย้ย ในหนังสือพิมพ์เหมือนพระเจ้าที่ไม่มีใครกราบอีกต่อไป เขาเดินเข้าโรงพยาบาลเลิกยาแต่ในกระเป๋ายังพกเทป วี เอช เอส ที่บันทึกลูกยิงปี แปดสิบหก ไว้เสมอ เพราะนั่นคือช่วงเดียวที่เขายังเป็นใครสักคน เขาพูดกับหมอว่าผมไม่ได้อยากตาย แต่ผมไม่รู้จะอยู่ต่อไปเพื่ออะไร ช่วงต้นทศวรรษ สองพัน น้ำหนักเขาขึ้นเกิน หนึ่งร้อยสามสิบ กิโล เดินแทบไม่ไหวหายใจติดขัดถูกส่งไปรักษาที่คิวบา สถานที่เขาอยู่เรียกว่าคุกที่ไม่มีลูกกรง เขาอยู่ในห้องเงียบๆคนเดียวดูคลิปเก่าตัวเองยิงประตูซ้ำๆ จนน้ำตาหยดลงบนจอทีวีเขาเขียนในสมุดว่า ฉันเคยบินได้ แต่ฉันไม่มีร่มชูชีพเลย แม้เขาจะพยายามลุกขึ้นอีกครั้งในฐานะโค้ชทีมชาติ พาอาร์เจนตินาไปฟุตบอลโลก สองพันสิบ แต่ทีมแพ้ยับให้เยอรมนีเขาพูดหลังเกมว่า ผมล้มอีกครั้ง แต่ผมยังลุกไหว เขารับงานคุมทีมเล็กๆ ในเม็กซิโก ยู เอ อี อาร์เจนตินาแม้ไม่มีสนามซ้อมแต่เขายอม เพราะที่นั่นยังมีคนที่จำเขาได้บ้าง เขาพยายามเลิกยามีข่าวว่าเขาสะอาดแล้ว แต่ไม่นานก็มีคลิปเมาหลุดมาอีก วงจรชีวิตวนไปแบบเดิม เริ่มใหม่ตกต่ำพยายามลุกแล้วล้มอีก จนวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันยี่สิบ เขาเสียชีวิตด้วยอาการหัวใจล้มเหลวเฉียบพลัน ที่บ้านพักชานเมืองบัวโนสไอเรสข้างเตียงไม่มีฟุตบอลไม่มีโทรทัศน์ ไม่มีแฟนบอลมีเพียงความเงียบและหัวใจที่เหนื่อยเกินจะสู้ต่อ ข่าวการตายแพร่ไปทั่วโลกใน สาม นาที สนามทั่วอาร์เจนตินายืนไว้อาลัยในนาทีที่ สิบ สนามซานเปาโลเปลี่ยนชื่อเป็นสนามดิเอโกอาร์มันโดมาราโดน่า ภาพวาดบนกำแพงเพลงในอัฒจันทร์ เสื้อหมายเลข สิบ ที่ไม่มีใครกล้าแตะ ทุกอย่างยังมีลมหายใจของเขาคนที่เคยเกลียด ยังพูดถึงคนที่เคยรักยังร้องให้เพียงแค่เห็นลูกยิง ปี แปดหก ในอาร์เจนตินา ยังมีโบสถ์ชื่อเกลเซีย เมเรเดเนียเนอร์ ศาสนาที่บูชามาราโดน่ามีคำสวดมีสาวก เพราะเขาคือภาพแทนของความไม่สมบูรณ์แบบ ที่มนุษย์ทุกคนเข้าใจเขาโกหกเขาล้มเหลว เขาติดยาเขาทำร้ายตัวเองแต่เขาก็สู้เขาก็ลุกเขาก็ร้องไห้ และเขาก็รักคนของเขาจริงๆ มาราโดน่าไม่ใช่แค่นักเตะที่ดีที่สุดในโลก แต่คือมนุษย์ที่สุดในโลก และเพราะมนุษย์ทุกคนล้มได้เราจึงรักเขาแบบที่ไม่มีใครเหมือน
Momento. Y si querés, vamos adelante de un juez que el, el primero que dijo Rocío fuiste vos. ¿Eh? Ah, muy bien.